มื้อนี้พอดีได้สิบสองสิบสามสอบพี่น้องเนาะ ตาปั่น อ่ะสบายดีพอพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ออกงานคือเก่า หลังจากที่พักไปหนึ่งมื้อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่พักเนาะ ก็คืออย่างว่าวันสิ้นรับเนาะเขาวอฟันเขาพี่น้องเนาะ ก็เลยได้พัก วันนี้ก็มาต่อเนาะวันนี้มีอยู่ สามสี่งานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ตีนบ้านเลยร้านนี้เนาะ ตีนบ้านตีนเพื่อนตัวเองเลย แล้วนี่ก็ลงทงปุ๊บ เดี๋ยวมาส่งกันเนาะพี่น้องมาลองดูภาพบรรยากาศนะเบิ่ง โอ้มันมายังนี่สองคน มายัง
บาบู
ฮะ มายังนี่ ฮะ
มาหาพ่อ
เออ
หาปลา
โอ้ มาเบิ่งพ่อบอก มันจะไปโรงเรียนบ่สักที
ไป ไป ไปไป
ฮะ กินข้าวเช้าหรอบ่ดิง
กินแหละ
กินกับหยัง
กิน กินยาบดกับปุ๊บกับไม่ลายหนึ่ง
อ๋อ เห็นว่าพ่อพ่นเขาเห็นบ่ เห็นบ่ อืมไงขี่ไง เริ่มอ้วนไปอ้วนมา เอ้ย หนาวล่ะ
บอด
ฮะ
บอด
หมดคัด
มา
ของพ่อแกะหาอ่าตอนนี้ไกลสิได้นอร้านได้พี่น้อง คนบางเจ็ดโมงนี่แหละ ตอนนี้ เจ็ดโมงปลายเนาะคน ตอนนี้แปดโมง สิแล้วนะฮะไล่เขาหาสิบหกสิบสองนี่นะประมาณนี้ อ่าจากมา ตัวหน้าอันอยู่ตีนบ้านเนาะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ แล้วภาพมาร้านที่สองเนาะพี่น้อง มาร้านที่สองเขาหน้าอีพ่อเนาะ สองกองร้านที่สาม เดี๋ยวผมนำเนาะสามสี่กองสี่ห้ากองพี่น้องไอ้มัน อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นหยัดก่อน
สิบสามสามสิบสามสิบสามสอบบ่สามสิบห้าบ่ โอ้กองหนึ่งกองบางอย่างนี่อยู่นี่สามสิบห้าสอบพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกองนี่เนาะ เอาออกไหมน้ำมันน้ำมันฮัน กองที่สอง มาอีกแล้วเนาะไคแน่แต่ว่าอากาศมื้อนี้มันลมพี่น้องเฮ็ดเวียกก็จะบ่เมื่อย ปานใด มันบ่ร้อนบ่อ้าวเนาะ อากาศดีลมพัดโล่งๆ สุกสุกหันสุกข้างหลังหันไปนำ เออสุกซอยกัน เอามันบ่แพ้นะสั่งใดสั่งหนึ่ง ระวัง โอ้ขอละใจหายใจขวบน้ำเพิ่น สั่นเบิดโตก่อน แนวนี้แหละข้อยบ่อยากบ่อยากมาน้ำเพิ่นข่อย อีตนเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดอยากอยากอะไรก็ได้
สิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว สองสี่หก ก็ได้อยู่ร้อยปลายของเขาเนาะรวมทั้งหมด ร้อยปลาย สิปลายเท่าไหร่ หาเบิ่งนำกัน แล้วแล้วร้านนี้พอได้ร้อยกระสอบเนาะ เดี๋ยว ต่อร้านนี้ หนึ่งกองสองกองสามกองก็อยู่พักแล้วเนาะ ก็สิบ่ค่ำพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมง บ่ายสองบ่ายสามก็สิแล้วละ สองสามกอง กองบางอย่างอะไรสามสิบปลายเนาะพี่น้อง สามสิบกระสอบ อ่ายังกองอยู่ในเตียงมัน แล้วอีกภาคนั้นเนาะ ภาคนั้นอีกกองหนึ่งพี่น้องเอ้ย ภาคหวยเขาสิได้ข้ามหวยไป แล้วแล้วจะแล้วแล้ว กองที่สามของละบืนหวยมาเอางาน เกือบขึ้น วินขึ้นดิ เนาะ วินขึ้น อย่างนี้นี่แหละ กล้องคอยมันจับเสียงคือยังไง เอาเดี๋ยวว่าเบิ่งก็ต้องพี่น้องสิได้จักสอบเนาะ นี่เบาเองขึ้นยัดเนาะพี่น้อง ว้า มันใหญ่ดิขึ้นมาพี่น้องเอ้ย คือจังหวัด เลิกเลิกหวยนั่นนี่โอ้พอขึ้นมาน่ะเลิกอีหลีลมก็พอลม เบิ่งคือบ่เลิกเนาะเวลามันขวดเดี๋ยวมันขวดมันเป็นดินทรายนะข้าวเดียว ลงลงลงข้าวเดียวลงขวดกิ่งมันขวด แต่ว่าคะแนนแต่ว่ามี มีสลิงนอวินใส่นี่ วินใส่ก็แก่ตัวนี้ เอาบางอย่างนี่ของเราหันร้อยร้อยร้อยสิบสอบเนาะ มากองผักนี่อีกพี่น้อง อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวอันนี้จังใจจะเป็นข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าแล้วมั้งนี่ โอ้แบกขามเลยวะเนี่ย สิแบกขามหัวเลยวะเนี่ย โอ้ แบกใส่ใส่นู่นนี่แต่ว่า ถอยโดดมานี่ใกล้ๆแล้วเนาะ ตอนนี้สามโมงปลายเนาะพี่น้อง สี่โมงปลายคือสิแล้ว ก็ยังอันนี้ ยังเขาเจ้า เอาเอ้ยัดเป็นยัดเว้ย จักแอดแอดอยู่ เข้าเมื่อเพิ่นว่า เขาอยากซุ่มแน่ เนาะ เอามันซุ่มมันเปียก คือเขาอีพ่อหันแห้งเนาะก้าวเดียวลอยสอบ อะไรสิบปลายสอบ ตอนนี้แล้วเนาะพี่น้องก็รวมทั้งหมดเจ้านี้ได้อยู่ร้อยห้าสิบสอบเนาะพี่น้อง เอาไหลครับปั่นอยู่เจ็ดสอบเนาะ เมื่อนี้พอดีไหลสิบสองสิบสามสอบพี่น้องเนาะ ค่าปั่น ถึงหน้าอีพอน้ำมันนะ หน้าอีพอหันสองทงไหนเอาเนาะเอาแต่ค่าน้ำมันกับเพิ่นเอาสามสอบพี่น้อง ปกติหันไหล <coughs> แล้วไหลลอย หาหกสิบไหน ปกติเอา หัวมันเอาเจ็ดสอบแปดสอบคนแล้วพี่น้องเนาะเราก็เอาแต่สามสอบเนาะพี่น้องเอาแต่ค่าน้ำมัน เอาสิได้เมื่อละบาท เมื่อรัดตั้งนี่แล้วบาท